ครับพี่บ๊วยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบอยครับ
พี่บ๊วยครับ ตลาดภาคบ่ายเดี๋ยว
ครับ
ลบแล้วมาตอนนี้มาบวกละเอาไงต่อดีครับ
ครับก็ คงยืนบวกได้จนถึงสี่โมงครึ่งเลยนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย
ครับ
เซ็ต ห้าสิบเนี่ยบวกไปเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแม้ว่า
ครับ
SET Index เนี่ยจะบวกแค่ เจ็ด จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า SET Index เนี่ยเจอเดลต้าถ่วงเอาไว้เนี่ยก็สิบสามจุดละตัวเดียวนะครับแต่ว่าโชคดีที่
ครับ ครับ
เซ็ต ห้าสิบ ไม่มีเดลต้าคำนวณอยู่ด้วยนะครับ
<laughs> ครับ
นะครับ ครับก็ณวันนี้ก็เป็นวันที่ซื้อขาย วันสุดท้ายของ เอฟ ห้าสิบ แซด สองสิบ ด้วยราคาฟิวเจอร์นะครับ
ครับ
เราเห็นได้ว่า ช่วง สี่โมงสิบห้าถึงสี่โมงครึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คำนวณราคา Final Settlement Price
ครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็คุยกันตั้งแต่ตอนเช้าแล้วว่าต่างชาติเนี่ยเขามีฝั่ง long อยู่นะ
ครับ
นะครับ ก็น่าจะมีการ มีการ ดันราคาขึ้นมาหรือว่ามีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามาในช่วงนั้น ซึ่งก็เป็นไปตามที่
อืม
คาดเอาไว้นะครับ ก็ถามว่าจะมีพลิกลงช่วงสิบนาทีสุดท้ายไหมไม่น่ามีแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่า
อืม
มันต้อง ทำราคาเฉลี่ยเนี่ยให้มัน เป็นในทางเดียวกันนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็คาดว่า น่าจะเป็นในทิศทางนั้นนะครับ อันนี้จากการเก็บข้อมูลนับหลายๆในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา
ครับ
มันจะเดินซ้ำรอยแบบนี้ทุกไตรมาสเลยนะครับครับ
ครับ แล้วถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าพี่ๆนักลงทุนสามารถที่จะไปเปิดลองซีรีส์ H ตอนนี้ได้สิครับ
นะครับ ถ้าเกิดเอ่อเป็นถ้าเป็นจังหวะแบบนี้คนที่มี Z ต้อง รีบขายทำกำไรนะครับ หรือว่าคนที่มีตัว
อืม
ตัวของตัวซีรีส์ เอช สองหนึ่ง เนี่ยควรจะใช้จังหวะนี้ในการขายทำกำไรก่อนเพราะว่า
อ๋อ ขอบคุณครับ
เพราะว่าคิดว่าในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายเนี่ยมันจะถูกดึงราคาขึ้นมา แล้วเดี๋ยวช่วง call market เนี่ยพอหลัง สี่โมงครึ่งปุ๊บเนี่ยราคาอาจจะมีการ ขายในช่วง call market กลับลงมาได้นะครับ คือเราจะเห็น ทุกๆครั้งเลยนะครับ ถ้าลากขึ้นไปเนี่ยราคาช่วง call market จะ drop ลงมา
อืม
นะครับ คือถ้าเกิดถามว่ามีตัว
ก็
future series ในรุ่นถัดไปเนี่ยถ้ามีอยู่เนี่ย ก็อาจจะเลือกขายทำกำไรในช่วง สี่โมงครึ่งนะครับแล้วก็ไปซื้อคืนตอนช่วงก่อนปิดตลาดก็ยังทำได้นะครับ อันนี้ถ้าใครเฝ้าหน้าจอนะ
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าถามว่า อยากจะขายทำกำไรผมว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่น่าสนใจในการที่จะแบ่งขายทำกำไรบ้างสำหรับคนที่มีนับสัญญาเดือน
อืม ครับ
เดือนที่สุดเดือนมีนาปีหน้านะครับ
ครับ
ครับ
แล้วถ้าขายทำกำไรไปแล้วต่อไปเปิดจะเน้นอยู่ฝั่งไหนดีอะครับ
คือพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมากำหนดกลยุทธ์กันก็ดีนะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย แนวโน้มวันนี้นะครับ มันก็ นะ volume อาจจะเริ่มอาจจะเริ่มที่จะอาจจะเริ่มที่จะชะลอตัวลงไปแต่ผมก็ยังเชื่อว่าด้วยทิศทางนะครับยังเป็นฝั่ง long อยู่ครับก็คือเป็นการย่อ long นะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เซ็ตห้าสิบก็กลับมายืนเหนือเก้าร้อยยี่สิบจุดได้
ใช่ครับ
นะแต่ว่าอันนี้บอกเผื่อไว้เลยนะเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้โฟนในวันพรุ่งนี้สำหรับคนที่จะถือข้ามปีเนี่ยเรามีการเก็บข้อมูลมานะครับทุกครั้งที่ข้ามวันหยุดยาวเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการเปิดกระโดดเหมือนกัน
อืม ครับพี่
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ก็ต้อง วางแผนก็คือว่าต้องเผื่อเงินหลักประกันให้พอนะ
ครับ
นะครับเราก็ต้อง อย่าถือสถานะเยอะเกินไป
ครับ
นะครับเอาที่ถือ ข้ามปีแล้วนอนหลับ นะครับแล้วเราไปเที่ยวปีใหม่ได้อย่างสบายใจนะครับแต่ว่าถ้าเที่ยวก็อย่าลืม
<laughs>
social distancing ด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับ
ต้องคอยเว้นระยะห่างนะครับด้วยความเป็นห่วง นะครับแล้วก็ Safety Future นะครับจะมีการปรับเพิ่มอัตราการวางเงินหลักประกันหรือว่า margin เนี่ยนะครับ
อ๋อใช่
ใช่มีปรับเพิ่มขึ้นด้วยมีผลวันอังคารหน้านะครับก็คือ
เท่าไหร่ครับ ยังไงบ้างครับพี่
วันอังคารที่ห้านะครับก็คือปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้สามหกเปอร์เซ็นต์ครับในซีรีส์ H ใช่ไหมฮะ
จากหมื่น จากจากประมาณหมื่นต้นๆเนี่ยมาเป็นใช่ครับมาเป็นหมื่นแปด พันยี่สิบห้าบาทมีผลทุกซีรีส์เลยนะครับแต่มีผลปีหน้าซึ่งตัวของซีรีส์
ครับ ครับ
Z นี่ก็จะหมดอายุไปแล้ว
ครับพี่
นะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของ Stock Future ด้วยนะครับวันนี้
ครับ
ตัวที่ค่อนข้างฮอตก็คือ Delta Bay หรือว่าตัวของตัวของ
ครับ
อี ออน เนี่ยก็ ถูกปรับเพิ่ม margin เนี่ยนะครับ ไปเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกตัว
ครับ
นะครับตัวของ Delta เนี่ยปรับเพิ่มมาเป็น แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่าสัญญา แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทต่อสัญญา เบเนี่ยปรับเพิ่มมาเป็น สามหมื่น อ่า สามพันหกร้อย บาทต่อสัญญาแล้วก็ตัวของตัวของ อี ออน เนี่ยปรับมาเป็น
ครับ
หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทต่อสัญญา
อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยดังนั้นเนี่ยคนที่เก็งกำไร Stock Future อยู่เนี่ยต้องเตรียมเงินหลักประกันให้พร้อม
ครับ
นะครับคือถ้าไม่เติมเงินเข้ามา ก็ต้อง เลือกปิดสถานะบางส่วนนะแต่ผมลองไปเช็ค volume block trade แล้ว พวกตัวสามตัวที่ พูดมาเนี่ยนะครับ volume block trade ไม่ได้เยอะนะดังนั้นเนี่ยถ้ามีการปิดสถานะ block trade ออกมาเนี่ยคิดว่าไม่ได้กระทบหุ้นแม่แต่ว่า
ครับ
ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่เป็นการแรงขายที่มาจากหุ้นในกระดานจริงๆไม่เกี่ยวกับ block trade นะครับ
ครับ ได้ครับ อ่ะ มาทองกันมั้งครับพี่บ๊วย
ครับ ทองนะครับ ยังเหมือนเดิมแหละก็ยังแกว่งแคบๆหนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับ
ครับ
ก็ถ้าถามผมนะผมยังคิดว่าระยะสั้นเนี่ยยังแกว่งในกรอบพัน หนึ่งแปดหกศูนย์ถึงพันเก้าร้อย
หนึ่งแปดหกศูนย์
นะครับยังแกว่งอยู่ในกรอบนี้
ข้างบนก็พันเก้านะครับ
ถึงพันเก้า ใช่ครับก็ถ้าถามว่าระยะสั้นเนี่ยจะเก็งกำไรในช่วงที่เหลือเนี่ยนะครับก็เป็นย่อรองแหละนะครับแถวบริเวณหนึ่งแปด เจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ดห้าเนี่ยแล้วก็ไปขายทำกำไร
ครับ
หนึ่งแปดเก้าศูนย์ หนึ่งพันเก้านะครับ
อืม ได้ครับ
ครับก็ยังมองว่า ยังเป็นทิศทางที่ยัง sideway up อยู่เพียงแต่ว่ายังติดตรงแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยยังไม่ได้ผ่านดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยดอลลาร์มันอ่อนค่านะครับ ยู เอส Dollar Index เนี่ยอ่อนค่าใกล้ๆหลุดต่ำกว่า เก้าสิบ จุดแล้ว
ครับ
ซึ่งถ้าอ่อนค่าหลุดลงมาเนี่ยผมเชื่อว่าทองคำเนี่ยก็น่าจะลุ้นขึ้นไปชนปิดใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้ในช่วงวันสองวันที่เหลือนี้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าการซื้อขายมันก็ค่อนข้างซบเซาแหละนะครับอาจจะยังไม่ได้วิ่งแรงๆนะครับ
ครับผมได้ครับพี่บ๊วยครับวันนี้ขอบคุณพี่บ๊วยมากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับพี่บ๊วยภมรสุวรรณสาครกุลครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซีมิโก้นะครับพี่บ๊วยแนะนำว่าใครที่ลองมาในทั้งซีรีส์ H หรือ Z นะครับควรปิดทำกำไรไปก่อนนะครับส่วนตัวทองคำให้เป็นย่อลองนะครับกรอบก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเอาละเดี๋ยว